แล้วก็นี่ครับผมนางเอกของครูเต้ยนะครับ ที่กำลังฮอตสุดๆในตอนนี้นะฮะ
แฟนครูเต้ย
แฟนครูเต้ย
สวัสดีค่ะ
ของพี่ไม่ต้องหันหน้ามาทางแจงๆอันนี้คือแฟนครูเต้ยนะครับทุกคนตัวจริงที่เพิ่งเป็นข่าวไปเมื่อกี้นี่เองใช่ไหมครับ
ก็น่าจะใช่ค่ะ ใช่
<laughs> รู้สึกยังไงบ้างที่ได้เล่นมิวสิกวิดีโอเพลงครูเต้ยล่ะครับ
ก็รู้สึกยินดีค่ะ ที่ได้ไปเล่นเพลงของครูเต้ยนะคะเพราะว่าครูเต้ยดังมาก
เจอครูเต้ยตัวจริง เออ แล้วตัวจริงอ่ะหล่อไหมครับ
หล่อค่ะ หล่อกว่าอยู่ในทีวีอีก
แล้วน้องน้องพิมพ์ชอบไหมน้องพิมพ์ชอบไหม
อยู่ในยูทูบอ่ะ ก็ชอบค่ะ ทำงานกับเขาแล้วก็รู้สึกดี
เขาจีบไหมเขาแอบจีบปะ
ไม่เขามีเขาเขาเขามีแฟนแล้ว
เอาหรอแฟนเขาสวยไหมครับ
สวย
โอ้ยตายแล้ว
เห็นเขาออกข่าวกันอยู่
เสียดายจัง ถ้าไม่มีแฟนนี่น้องพิมพ์จีบไหมฮะ
ไม่ไม่จีบไม่ไม่ค่อยถูกสเปคเท่าไหร่
<laughs> เอาก็เขาก็ขาวนะเขาก็เขาก็ขาวตี๋อยู่นะ
ก็ขาวตี๋หล่อ แต่ว่า
นิสัยดีไหมครับ
นิสัยดีค่ะ
แต่ว่าวันนี้คือเรามาทำอะไรที่นี่
เรามาถ่าย เอ็ม วี เพลงผีตะโขนค่ะ ของพี่จินตลาพูนลาภค่ะ
อ๋อ ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
เพลงของพี่จินตลาพูนลาภเพลงใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นเพลงที่หนึ่งพันห้าร้อยของน้องพิมพ์ที่ได้เล่น เอ็ม วี ใช่ไหม
ครั้งที่ห้าแล้วค่ะ
เอาเหรอ ยังไม่ถึงพันห้าร้อยเหรอ
ยังยังไม่ถึง ก็น่าคิดว่าน่าจะถึงอยู่นะคะ อีกหลายปี อีกสักสิบปีกว่าก็น่าจะถึงอยู่นะคะ
<laughs> หรอโอ้ยน่าจะเร็วๆนี้แหละนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ครับผมวันนี้เป็นไงบ้างสวยน้องพิมพ์แต่งตัวสวยไหมครับทุกคน ช่วงนี้กำลังเดินสายประกบคู่พระเอกทั่วประเทศนะครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ ขายน้ำแข็งใสอยู่บ้านด้วย
<laughs>
หน้าร้อนนี่ไม่ขายนะคะ ให้แม่กับพี่ขาย
ก็คือ
ตัวเองไปอยู่ในห้องแอร์นะคะ
อ๋อ
อยู่เย็นๆอยู่
กลัวดำไหมครับ กลัวดำไหม
กลัวดำค่ะ กลัวดำ
เออเราต้องอบผิวไว้เนาะว่าเราต้องทำงานแบบถ่ายละครเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องพิมพ์น่ารักสวยแล้วจ้า ฝากติดตามด้วยนะครับ ยี่สิบ มีนาคมนี้